ณ วัดบ้านโคก หลวงพี่เบิร์ดเป็นพระที่มาจำพรรษาอยู่ที่วัด ในขณะนั้นหลวงพี่เบิร์ดได้นั่งทำงานอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์
หลวงพี่ทำงานเสร็จหรือยังครับ เณรอยากจะขอใช้คอมพิวเตอร์บ้างจะได้ไหมครับ
หลวงพี่รู้หรอกนะว่าเณรน่ะจะเล่นเกม หลวงพี่ว่าเณรอ่านหนังสือน่ะดีแล้ว มีประโยชน์กว่าการเล่นเกมตั้งเยอะ
เณรอ่านหนังสือเยอะแล้ว อ่านมากมันก็ง่วง อยากเล่นเกมมั่งอะ
ถ้าเณรมัวแต่จะเล่นเกมแล้วล่ะก็ เณรก็คงไม่พ้นเป็นบัวใต้น้ำหรอก
บัวใต้น้ำคืออะไรเณรไม่รู้จักหรอก ถ้าเป็นบัวตูมบัวบานน่ะ เณรพอรู้จักบ้าง
บัวใต้น้ำเป็นหนึ่งในบัวระดับสติปัญญา แสดงให้เห็นถึงความสามารถของคนที่เรียนรู้เรื่องต่างๆ เป็นบัวสี่ระดับ คือ 1. บัวที่อยู่ใต้โคลนตม คือพวกไร้ซึ่งสติปัญญา เมื่อได้ฟังเรื่องราวต่างๆ ก็ไม่อาจเข้าใจความหมาย หรือรู้ตามได้ ทั้งยังขาดความเพียร ไม่สามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ 2. บัวใต้น้ำ คือพวกที่มีสติปัญญาน้อย เมื่อได้ฟังเรื่องราวต่างๆ ได้พิจารณาและได้รับการอบรมฝึกฝน มีความขยันไม่ย่อท้อ ในที่สุดก็รู้และเข้าใจในวันหนึ่งข้างหน้า 3. บัวปริ่มน้ำ คือพวกที่มีสติปัญญาปานกลาง เมื่อได้ฟังเรื่องราวต่างๆ ได้พิจารณาและได้รับการอบรม ก็รู้และเข้าใจในเวลาอันไม่ช้า 4. บัวที่อยู่พ้นน้ำ คือพวกที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อได้ฟังเรื่องราวต่างๆ ก็สามารถรู้และเข้าใจในเวลาอันรวดเร็ว แล้วเณรคิดว่าเณรอยากเป็นบัวแบบไหนกันล่ะ
ที่โรงเรียนบ้านโคก ครูใบบัวเป็นครูสอนวิชาพระพุทธศาสนา นักเรียนคะ วันนี้ครูจะสั่งให้นักเรียนไปทำรายงานเรื่องพุทธชยันตีมาส่งครูอาทิตย์หน้าด้วยนะคะ ที่ร้านข้าวมันไก่ เฮียเม้งเป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่ มีลูกชายอยู่หนึ่งคนชื่อว่าต๋อง ต๋องเป็นเด็กขี้เกียจ ติดเกม เฮียเม้งดุด่าว่าต๋องอยู่เสมอ เพราะอยากให้ต๋องเป็นคนดี หมวย แม่ของต๋อง เป็นคนรักลูกมาก เพราะมีลูกชายอยู่คนเดียว คอยให้ท้ายต๋อง ตามใจต๋อง เวลาที่ต๋องทำผิด จนต๋องเป็นเด็กก้าวร้าว ไม่ฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ณ วัดบ้านโคก ที่กุฏิหลวงตา เฮียเม้งกับเจ๊หมวยได้ยืนทะเลาะกันเสียงดังลั่น หลวงตาได้เปิดหน้าต่างมาดู
เอาเรือไม่ดูแลลูกอ่ะทำให้ลูกหายไปเลยอ่ะ
ก็ฉันต้องมัวแต่ทำงานน่ะ
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่มีเวลา
ทำไมซื้อนาฬิกามาสิ
มีเรื่องอะไรกัน เอะอะโวยวายจนดังมาถึงกุฏิหลวงตา
คือว่าตองลูกชายว่ายี่หายออกไปจากบ้าน2 วัน 2 คืนแล้วอ่ะไม่รู้หายไปไหนอ่ะไม่ได้ข่าวเลยจะเป็นจะตายรายดียังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว งั้นก็ขึ้นไปรอบนศาลาการเปรียญก่อน
ที่วัดบ้านโคกประมาณบ่าย 2 โมง ที่กุฏิหลวงพี่เบิร์ด ขณะนั้นหลวงพี่เบิร์ดได้นั่งอยู่กับเณร
เณรแก้วไปดูซิว่าเจ้าตาลน่ะมันเห่าทำไม
ครับหลวงพี่
โยมพี่ก้อยกับเพื่อนๆมาครับหลวงพี่ มีธุระอะไรกับหลวงพี่หรือโยมก้อย
คือหนูกับเพื่อนๆมาทำบุญที่วัด และจะมาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ เพื่อจะนำข้อมูลไปทำรายงานส่งอาจารย์ เลยอยากจะให้หลวงพี่ช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติของพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ให้ฟังค่ะ
งั้นไปรอหลวงพี่ที่ศาลาท่าน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวหลวงพี่จะตามไป
ค่ะหลวงพี่
หลวงพี่ก็เดินไปที่ศาลาท่าน้ำ พอถึงศาลาท่าน้ำ หลวงพี่เห็นเณรแก้วอยู่
อ้าวเณรแก้ว เณรมากับเขาด้วยเหรอ เห็นทุกทีไม่เคยจะสนใจ
เณรก็อยากอินเทรนด์กับเขาบ้างน่ะสิหลวงพี่
อ้าวมา เข้ามานั่งกัน เดี๋ยวหลวงพี่จะเล่าให้ฟัง
หลวงพี่ครับ ทำไมต้อง
เป็น 2,600 ปีล่ะครับ ที่เป็น 2,600 ก็เพราะว่าเอาพุทธศักราชบวกด้วย 45 คือ 2555 บวกกับ 45 เท่ากับ 2,600 ปีนั่นเอง 45 มาจากไหนล่ะครับ ก็คือเวลาปีที่พระพุทธเจ้าออกเผยแพร่ศาสนา เป็นเวลาทั้งหมด 45 ปี หรือตรัสรู้จนปรินิพพานนั่นไง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง พุทธชยันตี หรือวันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญที่เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้น 3 อย่าง คือ ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน
ณ เมืองกบิลพัสดุ์ มีพระราชาทรงพระนามว่า พระเจ้าสุทโธทนะ มีพระมเหสีทรงพระนามว่า พระนางสิริมหามายา วันหนึ่ง พระนางได้ทรงสุบินเห็นช้างที่ทรงสง่างาม ในงวงถือดอกบัวที่สวยงาม และยื่นดอกบัวให้ตน หมอหลวงทรงทำนายว่า จะทรงมีพระโอรสที่มีบารมี ถ้าเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ถ้ามุ่งไปทางศาสนา ก็จะเป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อพระมเหสีทรงพระครรภ์ครบ 9 เดือน ตามประเพณีต้องไปคลอดที่บ้านเกิด ระหว่างทางที่พระนางได้เสด็จกลับบ้านเมือง ได้ทรงหยุดแวะพักผ่อนที่สวนลุมพินี เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก พระนางสิริมหามายาทรงเจ็บพระครรภ์ และเวลาต่อมาทรงคลอดพระโอรสองค์น้อย พระโอรสประสูติแล้ว เหล่าทหารต่างพากันตะโกน ทารกน้อยได้เดินออกจากกระโจมเจ็ดก้าว แต่ละก้าวจะมีดอกบัวเกิดขึ้น เมื่อครบเจ็ดก้าว ทารกน้อยได้พูดว่า เราเป็นผู้ประเสริฐสุด เราจะเกิดเป็นชาติสุดท้าย จะไม่เกิดอีกแล้ว เหล่าบริวารต่างพากันตกใจ แต่ก็ปลาบปลื้มด้วยความยินดี ในวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรงกับวันเพ็ญเดือน 5 พอดี
เณรแก้วไม่เชื่อหรอก เด็กที่ไหนคลอดแล้วจะพูดได้เดินได้ ก็เพราะเป็นพระพุทธเจ้าอะสิถึงทำได้
ต่อมาไม่นาน พระนางสิริมหามายาทรงสิ้นพระชนม์ เวลาผ่านไป 3 ปี พระเจ้าสุทโธทนะก็ทรงอภิเษกสมรสใหม่กับพระนางประชาบดีตามคำขอของพระมเหสีองค์ก่อน เพื่อที่จะให้ดูแลเจ้าชายสิทธัตถะต่อไป เจ้าชายสิทธัตถะทรงเจริญวัยเป็นเด็กที่แข็งแรงประชวีผ่องใส ดวงพระเนตรกลมโต อีกทั้งเฉลียวฉลาด ความสามารถเมื่อเจริญเติบโตเป็นเด็กหนุ่มก็ได้เรียนวิชาแขนงต่างๆอย่างตั้งพระทัย ในขณะที่เรียนวิชายิงธนู ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นนกพิราบ คาบไส้เดือนบินผ่านมา และมีนกอินทรีใช้กรงเล็บจับนกพิราบไป ทรงพูดกับตัวเองว่าเหตุใดนะ สิ่งมีชีวิตต้องทำลายกันเอง พระเจ้าสุทโธทนะได้พูดกับเหล่าบริวารว่า ทำไมลูกของเราไม่สนใจกิจการบ้านเมืองเลย เอาแต่นั่งสมาธิ หรือจะเป็นอย่างที่พราหมณ์ทำนายไว้ ไม่ได้การละ เราจะให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ พวกเจ้ามีความคิดอย่างไร หม่อมฉันคิดว่าทรงให้เจ้าชายอภิเษกสมรสเลยพระเจ้าค่ะ ใช่ใช่ ถ้ามีเมียแล้วก็ไม่อยากจะออกบวชแน่นอน ที่เมืองเทวนคร เจ้าชายต่างเมืองก็พากันมาประลองฝีมือ ถ้าใครชนะก็จะได้อภิเษกกับเจ้าหญิงพิมพา เมื่อการแข่งขันมาถึง เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงเอาชนะคู่ต่อสู้ทุกคน และได้อภิเษกกับเจ้าหญิงพิมพาในที่สุด คืนวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายทรงเสวยน้ำจันทร์จนบรรทมหลับอย่างเมามาย กลางดึกพระองค์ทรงตื่นบรรทม ได้ทอดพระเนตรเห็นสนมแต่ละนางสภาพไม่ต่างจากศพ โอ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ พอถึงรุ่งเช้า เจ้าชายก็ทรงขออนุญาตพระบิดาออกจากวัง เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนราษฎร ในขณะที่เดินทางทรงทอดพระเนตรเห็นคนกำลังเกิด กำลังตาย คนเจ็บ และก็คนแก่ ทรงคิดตริตรองว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน เมื่อเป็นเช่นนั้นเจ้าชายก็คิดที่จะออกบวช เมื่อเสด็จมาถึงริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ก็ได้ทรงทอดเครื่องแต่งกาย ทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเกศา และได้นั่งสมาธิเป็นเวลาหลายวัน ก็ไม่หลุดพ้นสักที จึงคิดหาวิธีอื่นๆดูบ้าง ด้วยการทรมานร่างกาย เวลาผ่านไปหลายเดือน จากเดือนเป็นปี เจ้าชายก็ทรงทรมานร่างกายหนักขึ้น จนพระวรากายปวดร้าว ราวกับถูกฉีกพระกรรณ เหมือนได้ยินเสียง แต่ก็ไม่ได้ยิน เวลาผ่านไปหลายปี พระองค์ก็ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสสักที
กิเลสคืออะไรเหรอครับหลวงพี่ กิเลสก็คือสิ่งที่ทำให้ร่างกายเกิดความอยาก ความโกรธ ความงมงาย
หลังจากที่พระองค์ได้ไตร่ตรองเรื่องราวทั้งหมด ในที่สุดก็ทรงเลิกทรมานตนเอง และได้เดินไปที่แม่น้ำเพื่อชำระร่างกาย หลังจากสรงน้ำเสร็จ จึงเสด็จมาประทับต่อที่ใต้ต้นโพ พอดีนางสุชาดากับคนรับใช้มาพบเข้า นึกว่าเป็นเทพารักษ์ จึงถวายอาหารเลิศรสที่ตนปรุงมาคือข้าวมัทุปายาส เมื่อพญามารทราบเรื่อง จึงยกพลมารเพื่อมาขัดขวางการตรัสรู้ของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ทรงระลึกถึงบารมีที่เคยบำเพ็ญมาเป็นที่พึ่ง พระแม่ธรณีได้ปรากฏกายขึ้น ประกาศว่าบุญที่พระองค์ทรงกระทำกรวดน้ำ นางได้รับรองไว้ที่มวยผมทั้งหมด และได้แสดงให้เห็นโดยการบีบน้ำจากมวยผมของตนออกมา ทำให้น้ำไหลหลาก จนน้ำไหลท่วมหมู่มาร จมน้ำในที่สุด ฝ่ายพญามารก็ได้ถวายมนสการ ยอมแพ้แก่บุญบารมีของพระองค์ หลังจากเผชิญมารครั้งนี้ ถือเป็นอุปสรรคครั้งสุดท้ายที่จะตรัสรู้
ลุ้นแทบตาย ในที่สุดก็ทำสำเร็จสักที ยังมีอีกนะเณร ยังไม่หมด ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ใช่ใช่ใช่ ยังไม่หมด
เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ก็ได้เดินทางไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ฟังการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ได้ค้นพบหนทางดับทุกข์ เป็นพระอรหันต์ คอยติดตามพระพุทธเจ้าไปทุกที่ ต่อมาพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมให้กับสกลบุตรและเพื่อนของเขา จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุด รวมทั้งหมด 60 รูป ออกเผยแพร่ศาสนาในที่ต่างๆ หลังจากที่พระองค์ทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนาในที่ต่างๆ ทั้งสารทิศแล้ว พระองค์ทรงคิดที่จะเสด็จกลับบ้านเมืองของพระองค์ เพื่อจะไปโปรดชาวเมืองของพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จถึงบ้านเมือง ได้ทรงแสดงธรรมโปรดชาวเมือง พระราหูได้ฟังธรรมในครั้งนั้น ก็ได้ซาบซึ้ง จึงคิดที่จะออกบวช จึงได้ขออนุญาตพระพุทธเจ้าออกบวช พระองค์ทรงโปรดให้พระสารีบุตรบวชให้พระราหู เมื่อเวลาผ่านไปดุจสายน้ำ พระพุทธเจ้ามีพระชนมายุมากแล้ว ในคืนวันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเรียกสาวกทั้งหลายมาประชุม กันที่ป่าเมืองกุสิรารา เพื่อที่จะเทศนาเป็นครั้งสุดท้าย และได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย หลังจากเราปรินิพพาน ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หลีกไกลจากกิเลส อย่าสร้างบาป หมั่นบำเพ็ญสมาธิ ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอน เพื่อให้พ้นจากกิเลสทั้งปวง สุดท้าย อย่าได้โศก อย่าได้เศร้าเพราะเราเลย เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงปัจฉิมโอวาทจนจบ ก็ได้ปรินิพพานอย่างสุขสงบ ใต้ต้นสาละคู่หนึ่ง พระพักตร์สงบนิ่ง หลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง ไม่เวียนว่ายในวัฏฏะสงสารอีกต่อไป หลวงพี่ หลวงตาบอกให้ไปหาที่ศาลาการเปรียญ
มีธุระอะไรกับผมหรือครับหลวงตา
ลูกชายเฮียเม้งหายไปยังไม่ได้กลับบ้านเลย เบิ้ม ในฐานะที่เจ้าสนิทกับต๋อง เจ้าลองบอกมาซิว่าต๋องน่าจะอยู่ที่ไหน
ผมไม่รู้ ผมเห็นมานานมาแล้ว แต่อาจจะอยู่ที่ร้านเกมก็ได้ เมื่อ2 วันก่อน ต๋องมาชวนผมไปเล่นเกมด้วยครับ
งั้นเจ้าก็พาเจ๊หมวยไปตามต๋องที่ร้านเกมสิ
ผมขอไปด้วยคนนะครับ
เจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋มมีคนมาหา
มีธุระอะไรกับฉันอีกล่ะ
เจ๊ เห็นต่องลูกชายฉันหรือเปล่า
ต๋องเติ่งที่ไหนไม่เคยเห็น ถ้าเห็นเดี๋ยวจะบอกให้ละกัน
เมื่อเจ๊ติ๋มพูดเสร็จ ทุกคนก็เดินกลับมาที่ศาลาการเปรียญ
เป็นไงบ้างล่ะเจ๊หมวย
ไม่มีใครเห็นเลยค่ะหลวงตา
ทำไมนะที่ร้านเกมไม่มีคน แต่ทำไมมีรองเท้าเยอะจัง หรือจะเป็นของเจ๊ติ๋มทั้งหมด แต่เณรว่านะ ต๋องอะต้องอยู่ในนั้นแน่ๆเลย
เมื่อทุกคนมาถึงที่ร้านเกมเจ๊ติ๋ม
เจ๊ติ๋ม เห็นต๋องลูกชายเฮียเม้งรึป่าว โกหกพระบาปนะ
ก็บอกแล้วไงหลวงตาว่าไม่เห็น จะให้บอกสักกี่รอบ มาอะไรกันนักหนา ไม่มีใครอยู่ร้าน วันนี้ร้านปิด ถ้าเห็นจะบอกให้ต๋องกลับบ้านละกัน แล้วก็ขอเชิญทุกคนกลับไปได้แล้ว ฉันจะพักผ่อน
อย่าไปเชื่อค่ะ ที่ร้านเจ๊ติ๋มอะยังมีห้องข้างในอีกห้อง เพราะหนูทั้งสามคนเคยมาเล่นเกมที่นี่ค่ะ
ก้อยพูดจบก็เดินไปเปิดประตูห้องห้องหนึ่ง ภาพที่เห็นคือเด็กนั่งเล่นเกมอยู่ในห้อง ในห้องมีแต่ขยะที่เด็กๆกินแถมส่งกลิ่นเหม็น สภาพเด็กแต่ละคนดูราวกับซากศพที่เดินได้ ร่างกายผอมโซ
เจ๊หมวยพาต๋องไปรอที่วัดก่อน เฮียเม้งช่วยโทรบอกตำรวจว่าร้านเจ๊ติ๋มได้เปิดเวลาเกินกำหนด และให้เด็กที่ต่ำกว่าอายุ15 ปีเล่นอินเทอร์เน็ตหลัง4 ทุ่ม
ไล่เดี๋ยวเออโทรหาอาตำรวจให้ ผมขอจับตัวเจ๊ติ๋มในข้อหาทำผิดกฎหมาย คือเปิดร้านอินเทอร์เน็ตเกินเวลาที่กำหนด และให้เด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีเล่นอินเทอร์เน็ตหลัง4 ทุ่ม
ที่วัดบ้านโคก หลังจากที่ตำรวจพาเจ๊ติ๋มไปที่โรงพักแล้ว ทุกคนก็พากันมาที่ศาลาการเปรียญ เมื่อมาถึงที่วัดครบทุกคนแล้ว
จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ตรงกับหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือ อริยสัจสี่
อริยสัจสี่คืออะไรหรอครับหลวงตา
อริยสัจสี่ก็คือ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจที่ชื่อว่าทุกข์เพราะทนได้ยาก 2. สมุทัย เหตุเกิดทุกข์ ได้แก่ตัณหาคือความทะยาน ความอยาก 3. นิโรธ ความดับทุกข์ ได้แก่ดับตัณหาให้สิ้นเชิง 4. มรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์
แล้วมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของต๋องตรงไหนครับ ผมไม่เข้าใจ
ทุกข์ก็คือการที่เจ๊หมวยกับเฮียเม้งกินไม่ได้นอนไม่หลับกระวนกระวายใจที่ลูกชายหายตัวไป สมุทัยก็คือการที่ต๋องไม่กลับบ้านทำให้พ่อแม่เป็นห่วง หายสงสัยหรือยังล่ะเณรแก้ว
ครับหลวงตา แล้วอีกสองข้อล่ะครับ
นิโรธก็คือการที่ต๋องเชื่อฟังพ่อแม่ ช่วยงาน ไม่ทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วง
มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ แล้วเราจะต้องทำยังไงล่ะครับ
เราก็ต้องทำตัวให้เป็นที่รักของคนอื่น เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ช่วยงานท่าน ไม่ทำให้ท่านต้องลำบากใจ
ถ้าทุกคนนำหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนามาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต คือการเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว ไม่ทะเยอทะยาน เป็นคนรู้จักพอ ไม่เบียดเบียนคนอื่น ชีวิตของเราก็จะพบแต่ความสุข สังคมก็จะสงบสุขตามไปด้วย